สวัสดีค่ะมาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับฟ้าขายรถมือสองนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะจ๊ะมาเจอกับฟ้านะคะ วันนี้ฟ้าจะมารีวิวน้องคันนี้นะจ๊ะน้อง Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตปี สองพันยี่สิบสอง ปีใหม่ด้วยนะจ๊ะจะได้เป็นสีขาวรอบคันสีเดิมโรงงานนะคะ เลขไมล์นะคะ การใช้งานน้องคันนี้นะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย กิโลเมตรนะคะ ถือว่าการใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ น้องคันนี้นะคะ สภาพโดยรวมนะพี่นะรถมือสองนะคะ สภาพโดยรวมถือว่ายังสมบูรณ์แบบยังโอเคมากๆเลยนะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนในเรทฟรีดาวน์ แปดพัน นะคะ แปดพัน ปลายๆประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ฟ้าตีคร่าวๆไว้ก่อนเนาะ แต่ถ้าลูกค้าเครดิตดีจะได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็เรทผ่อนก็จะถูกลงนะจ๊ะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ เจ้าของมือเดียวด้วยน้องคันนี้นะคะ สี่สูบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี เก้าสิบสอง แรงม้าเลยนะจ๊ะน้องคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะ นี่เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ นี่กระจังหน้าสวยๆนะคะ ป้ายแบรนด์โลโก้เดิมโรงงานนะคะ ป้ายทะเบียนพี่จะได้ป้ายทะเบียนนี้ไปใช้งานเลยนะคะ แต่ว่าหนูเปลี่ยนเป็นเดี๋ยวฟ้าเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะจ๊ะ เปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะจ๊ะ กระจังหน้าสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ สีขาวสีเดิม สีเดิมรอบคันสีเดิมโรงงานเลยนะพี่ขารถไม่มีการกลับสีนะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำมาด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญไมล์แท้ด้วย พี่สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะ สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะจ๊ะ อ่าล้อแม็กคันนี้สวยๆเลยนะคะ เดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะคะพี่พี่ขานี่นะคะ ล้อแม็กสวยๆเดิมของโรงงานนะคะ ล้อแม็กคันนี้นะพี่จะได้ของปี เดี๋ยวฟ้าเช็คนิดนึงนะคะ นี่ปียี่สิบสองนะคะ มากับตัวรถเลยนะคะ มากับตัวรถเลยนะคะ มากับสภาพป้ายแดงเลยนะคะ สัปดาห์ที่สิบแปดนะคะ สัปดาห์ที่สิบแปดปียี่สิบสองนะคะ ยังยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ อ่าพี่จะได้นี่นี่นะคะ ยางของนี่นี่เลยนะคะ พี่พี่พี่ขาอ่าประมาณนี้เลยนะอ่ะมาดูในส่วนของรอบคันกันเลยนะคะ มาในส่วนของรอบคันนะคะ พี่พี่ขาสังเกตได้เลยนะ ไม่มีบุบไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มด้วย รอยเฉี่ยวรอยชนต่างๆนะคะ ไม่มีเช่นกันเลยนะคะพี่มาดูตัวรถได้นะคะ สามารถเอาคนที่แบบว่าดูรถเป็นนะพี่มาดูรถมาดูสภาพรถได้เลยนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนมาดูตัวรถนะคะ ตรงไหนที่อยากจะเก็บตรงไหนที่อยากให้แก้ไขนะพี่แจ้งมาได้เลยนะคะ ฟ้าเก็บให้เลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าให้ทีมงานเก็บให้เลยนะคะ นี่ประตูแนบชิดสนิทแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ฝั่งประตูนะคะ ฝั่งที่จับก็ยังดูแบบสะอาดๆเลยนะคะ รถปียี่สิบสองนะคะ พี่ๆขา รถยังดูสวยยังดูใหม่อยู่เลยนะ กระจกแท้เดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะ นี่สังเกตได้เลยนะคะ เดิมของโตโยต้านะ นี่เลยถ้าถ้าไม่พี่สังเกตได้เลยนะ อันไหนอันไหนที่แบบไม่เดิมนะ พี่สังเกตเองได้เลยนะคะ ถ้ามันไม่มี ป้ายแบรนด์โลโก้ของ โตโยต้า นะพี่แสดงว่ารถนะคะ มีการตัดแต่งมาแน่นอนเลยนะคะ กระจกไม่เดิมแน่นอนนะแต่อันนี้นะคะคันนี้นะคะ เดิมของ โตโยต้า นะ นี่สังเกตได้เลยนะ มีแบรนด์โลโก้เดิมของโรงงานเลยนะคะ กระจกเลี้ยวข้างนะคะ จะมาในรูปแบบของปรับไฟฟ้าให้เรานะคะ จะได้เป็นสีดำเรียบเงาแบบนี้เลยนะ แล้วก็นี่เลยนะคะ คิ้วกันศาสตร์ก็มีมาให้นะคะ เดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะจ๊ะะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันเลยนะคะ ฝั่งประตูนะคะ ดูนี่เลยนะคะ ฝั่งประตูพี่จะได้เป็นสีดำนะคะ ตรงนี้นะคะจะได้แบบว่าสีดำนะคะ เป็นพลาสติกอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบว่าหนังนิ่มๆนะจ๊ะ หนังนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะอ่าประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะ น็อตเดิมนะคะ พี่เห็นตรงนี้ไหมนะนี่นี่ก็นี่ก็คือจะเป็นจุด mark สีเดิมของโรงงานนะคะ จุด mark สีเดิมของโรงงาน แสดงว่าน้องคันนี้นะคะ ไม่มีการสลับปรับเปลี่ยนใดๆยังไม่มีการอ่าไม่มีการตัดแต่งใดๆอย่างแน่นอนเลยนะคะ นี่น็อตเดิมไม่ขยับนะจ๊ะ เดิมๆของโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยประแจด้วยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันเลยนะคะ ด้านในตัวรถนะคะพี่จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังแท้เดิมของโรงงานนะคะ จะได้เป็นสีดำนะ สีดำด้านนะพี่คะ เรียบเงาแบบนี้เลยนะคะ เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะจ๊ะ เบาะตึงหนังตึงแบบนี้เลยนะมาในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยสามก้านสวยๆ multifunction ให้แล้วนะคะ หุ้มด้วยหนังด้วยนะจ๊ะ น้องคันนี้นะคะ จะหุ้มด้วยหนังนะจ๊ะสามก้านสวยๆนะคะ ปุ่มโทรเข้าโทรออกมีด้วยนะจ๊ะพี่จ๊ะอ่ะเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตนั่งนะจ๊ะ ขออนุญาตนั่งนะคะ โอ้โห นั่งได้สบายเลยนะคะ นั่งได้สบายมากเลยนะคะ นุ่มนิ่มแบบนี้เลยนะอ่ามาในส่วนของหน้าจอนะพี่จ๋า หน้าจอทัชสกรีนสัมผัสขนาดประมาณ เจ็ด นิ้วนะ อันนี้คือจอไม่ได้เสียนะพี่นะ อันนี้จอไม่ได้เสียนะคะ เพียงแต่ว่าเจ้าของเดิมเจ้าของเก่านะคะ ไม่ได้เอาถุงออกนั่นเองนะคะ ไม่ได้เอาไม่ได้แกะถุงออกมาเลยนะคะ พี่ขา ยังอยู่สภาพป้ายแดงเลยนะ ยังอยู่สภาพเดิมป้ายแดงเลยนะคะ น้องคันนี้นะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เกียร์ออโต้มาให้แล้วนะจ๊ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะอ่ามาดูในส่วนของคอนโซลหน้ากันเลยนะคะ นี่สะอาดเรียบเงาแบบนี้เลยนะ ตรงปกแน่นอนค่ะพี่ขา ตรงปกไม่จกตานะจ๊ะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาในส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบว่าสีโครเมียมนะะ เอกสารสำเนารถก็มีพร้อมนะจ๊ะ คู่มือนะคะ มีพร้อมเลยนะคะะมาในส่วนของด้านบนตรงนี้เลยนะ มาในส่วนของด้านบนตรงนี้นะพี่ขาสภาพเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนไม่มีรอยรอยยันนะพี่ขา รอยยันไม่มีนะจ๊ะ สภาพสวยๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันเลยนะคะ ด้านหลังผู้โดยสารนะ เช่นเดียวกันพี่จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ หนังหนังเดิมโรงงานนะคะ เบาะหนังเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ เช็ดทำความสะอาดได้เลยนะคะ เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเลยทีเดียวนะคะ นี่สะอาดเรียบเงาแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยยันนะจ๊ะอ่าด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังเช่นกันเลยนะะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของห้องเครื่องนะคะ มาในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่นะคะ ให้ดูนะคะ สภาพยังดูใหม่ยังดูสวยแบบนี้เลยนะคะ ฟ้าจะไม่รีวิวอะไรเยอะมากนะ ให้ดูความเดิมความสวยงามของรถคันนี้นะคะ รถปี ยี่สิบสอง นะพี่นะคะ รถปี ยี่สิบสอง นะคะเลขไมล์ หมื่นหกพัน เท่านั้นนะคะ เลขไมล์น้อยมากเลยนะอ่ะให้ดูความเดิมนะพี่นี่เห็นจุด mark สีเดิมโรงงานไหมจ๊ะจุด mark สีเดิมโรงงานเห็นไหมจ๊ะนี่เลยนะขออนุญาตซูมนะคะ นี่จุด mark สีเดิมโรงงานยังอยู่นะคะ นี่จุด mark สีเดิมโรงงานยังอยู่นะคะ พี่ๆขาจุด mark สีเดิมโรงงานยังอยู่นะคะ หมายความว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีการสลับปรับเปลี่ยนไม่มีการตัดแต่งใดๆอย่างแน่นอนนะคะ จุด mark สีเดิมโรงงานยังอยู่ครบๆนะคะ พี่ขานะคะ ง่าย ๆ ดูอย่างนี้เลยนะคะ นี่เม็ดองเม็ดอักครบๆแบบนี้นะคะ พี่ขาเดิมๆเลยนะอ่ะนี่เลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม รอยเล็บฟ้านะคะพี่ขาเห็นไหมจ๊ะนี่สภาพยังอยู่เดิมเลยนะคะ พี่พี่จ๋านะคะ คุ้มๆเลยนะคะ ซื้อไปใช้เลยนะคะพี่ขาแล้วก็สายอะไรต่างๆนะพี่ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ไม่มีรอยหนูแทะด้วยที่สำคัญนะคะ แบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็เช่นกันนะคะ เดิมๆของโรงงานเลยนะคะ ถ้ามันใกล้หมดอายุหรือยังไงนะคะ ฟ้าเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันเครื่องนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ให้ทุกคันเลยนะคะ ก่อนที่จะปล่อยรถให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ และที่สำคัญก่อนที่จะปล่อยรถให้กับลูกค้าทุกท่าน เรามีการสปารถนะคะ มีมีการทำความสะอาดรถทุกครั้งเลยนะคะนี่เดิมๆของโรงงานเลยนะคะน็อตเดิมไม่ขยับนะจ๊ะเดิมๆของโรงงานสเหลี่ยมคมนะคะ แผ่นกันความร้อนก็เช่นกันเลยนะคะอ่ายังอยู่เดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ แบบสวยๆเดิมโรงงานแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยค่ะให้ดูให้ดูรอบคันนะคะพี่คะให้ดูรอบคันนะคะ รอบคันยังดูแบบว่าสภาพแจ่มๆเลยนะ นี่นะคะ ให้ดูรอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ขาสปอยเลอร์เดิมของโรงงานนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตเปิดกับฝาท้ายให้ดูนะจ๊ะนี่ กระจกไล่ฝ้าเดิมโรงงานเช่นกันเลยนะคะ เดิมของโตโยต้านะอ่ะนิดนึงนะคะนี่เลยนะคะ สวยงามมากนะคะพี่พี่ขาสวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ ยังดูสะอาดเรียบเงาเลยนะคะ มีไฟมาให้ด้วยนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตเปิดดูตรงนี้นะจ๊ะนี่เครื่องมือนะคะ มีให้นะพี่นะ เพียงแต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ มีนะคะ มีนะจ๊ะมีเครื่องมือให้พร้อมเลยนะคะน็อตเดิมไม่ขยับนะจ๊ะเดิมๆของโรงงาน นี่เห็นไหมจ๊ะ อ่ะประมาณนี้เลยสวยๆเดิมๆเลยนะคะพี่ขาสนใจนะคะ ติดต่อหาฟ้าได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หรือจะ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะจ๊ะนี่นะคะ ยังอยู่เดิมนะคะพี่ขา add ไลน์มาหามาคุยกับฟ้าได้เลยนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ สะดวกมาหาฟ้ามากันได้เลยนะจ๊ะร้านเปิดบริการให้ทุกวันไม่มีวันหยุดร้านตั้งอยู่ที่มีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ มาหาฟ้ากันได้นะ มาเจอมาเจอกันได้นะคะปรึกษาให้ฟรีเลยนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะไม่สะดวกมาหาฟ้าฟ้ามีเจ้าหน้าที่นะคะ วิ่งเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านนะถึงหน้าบ้านเลยนะพี่คะแล้วก็ฟ้ามี ส่งรถสไลด์ถึงบ้านเช่นกันเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะรถมันจะสวยไหมตรงปกไหมหรือยังไงนะคะหายกังวลได้เลยนะคะพี่ขาพี่ถ้าไม่สบายใจนะ สามารถ add ไลน์หาฟ้าแล้วก็วิดีโอคอลดูตัวรถได้เลยนะจ๊ะอยากดูตรงไหนซอกไหนซอกไหนมุมไหนนะพี่ดูได้เลยนะคะอ่ะสุดท้ายนี้นะคะหากฟ้าพูดผิดประการใดหรือให้ข้อมูลไม่ตรงนะฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามฟ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของฟ้ากันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ